สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาเปลี่ยนเวอร์ชั่น Android นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูฮะแป๊บ การตั้งค่า นี่ฮะ เข้าไปฮะ เนี่ย สี่จุดสองจุดสอง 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 ฮะ เนี่ย สี่จุดสองจุดสอง ฮะ เนี่ย สี่จุดสองจุดสอง ผมจะเปลี่ยนเวอร์ชันฮะ ให้เป็น ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ มันทันสมัยมากเลยจริงๆ ผมจะเปลี่ยนให้โทรศัพท์นี้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ฮะ ง่ายมาก แค่นี้ก็เปลี่ยนฮะ ให้เขาเข้านี่ฮะ ต้องรูทนะครับ ต้องรูท เนี่ย เข้ารูทเบราว์เซอร์ฮะ รอสักครู่ครับ มาฮะ ให้เข้านี่ฮะ System แล้วเราก็ให้เข้าที่ Build Prop ฮะ Build Prop เนี่ย ให้เรา ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ฮะ เนี่ย เป็น ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ฮะ ทำตามผมเลยนะครับ ช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เซฟฮะ กดตรงนี้ฮะ เซฟฮะ แล้วก็ออกฮะ ให้เรารีสตาร์ทเครื่องฮะ อุ้ย โทรศัพท์ตก เฮ้ย ให้เรารีสตาร์ทเครื่องครับ เนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะ รีสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่การตั้งค่านะฮะ การตั้งค่า ดูฮะ ดูไว้นะครับ นี่ครับ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ได้แกล้งฮะ ห้าจุดแค่เวอร์ชันนะครับ แต่ว่าก็โหลดเกม ก็โหลดเกมได้แค่ มันก็ไม่รองรับของเวอร์ชัน แต่มันเป็นแค่เปลี่ยนตัวเลขครับ ส่วนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แปลกมากเลยจริงๆ แม่ง เนี่ย ดูเลย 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 เนี่ย ดูเลย